ช่องพระปิดตาและพระเครื่องจังหวัดชลบุรี สวัสดีครับ คลิปนี้ขอเสนอ พระปิดตาหลวงพ่อวิเชียร วัดเครือวัลย์ หลวงพ่อวิเชียร จิตตวิริโย ท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสของวัดเครือวัลย์ เป็นพระนักพัฒนาที่ยิ่งใหญ่ ทำให้วัดเครือวัลย์ที่ในอดีตยังไม่เจริญขนาดนี้ สามารถเจริญมาได้จนถึงทุกวันนี้ ถือเป็นพระสงฆ์อีกรูปหนึ่ง ที่จัดว่าอยู่ในสามยุค ทั้งยุคโบราณ ยุคกึ่งพุทธกาล และก็จนถึงยุคปัจจุบัน นามเดิมคือนายวิเชียร ห้องศิลป์ เกิดในปีพ.ศ. 2454 เข้าอุปสมบทณวัดเครือวัลย์ในปีพ.ศ. 2467 เพื่อความเข้าใจที่ต่อเนื่อง ก็จะขอย้อนกลับไปพูดถึงสมัยหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์สักนิดหนึ่ง เราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ว่าพระปิดตาเนื้อผงของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์นี้ เป็นพระปิดตาที่ได้รับความนิยมมาก มีมูลค่าในการสะสมสูงที่สุดในประเทศไทย โดยกรรมวิธีการสร้างพระปิดตาของหลวงพ่อแก้วนี้ ก็คล้ายกับการสร้างพระสมเด็จวัดระฆัง คือการรวมมวลสารวิเศษต่างๆ มาปั้นเป็นแท่งและเขียนลบ เพื่อนำมาสร้างเป็นองค์พระปิดตา เมื่อหลวงพ่อแก้วมรณภาพลง แท่งมวลสารวิเศษนี้ก็เป็นมรดกของวัด ตกทอดมายังเจ้าอาวาสองค์ต่อมา หลวงพ่อบ๊วยวัดเครือวัลย์ อดีตเจ้าอาวาสวัดเครือวัลย์ องค์ต่อจากหลวงพ่อแก้ว หลวงพ่อบ๊วยท่านเป็นพระที่มีความสมถะเป็นอย่างมาก เรียบง่ายมัธยัสถ์ ที่สำคัญท่านสร้างพระปิดตาไว้เพียงรุ่นเดียวเท่านั้น เมื่อวันเวลาล่วงมาถึง หลวงพ่อวิเชียรขึ้นดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส ปกครองวัดเครือวัลย์ แท่งผงเก่าอันเป็นมรดกตกทอดของวัดนี้ จึงอยู่ในความดูแลของหลวงพ่อวิเชียรด้วย หลวงพ่อวิเชียรท่านเป็นพระนักพัฒนา สร้างเสนาสนะบำรุงพระศาสนา พัฒนาวัดเครือวัลย์จากที่เมื่อก่อนนี้เป็นวัดที่ไม่ค่อยเจริญนัก จนเป็นวัดที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาจนถึงปัจจุบัน ในการพัฒนาวัดนี้ก็มีประชาชนลูกศิษย์ลูกหามากมายมาช่วยกัน หลวงพ่อวิเชียรท่านจึงสร้างพระปิดตาขึ้น เพื่อเป็นการตอบแทนให้กับประชาชนและลูกศิษย์ลูกหาที่มาร่วมทำบุญและช่วยกันพัฒนาวัด คำว่าวิเชียรหมายถึงแก้ว ซึ่งก็หมายถึงชื่อเดียวกับหลวงพ่อแก้ว ท่านจึงสร้างพระปิดตาตามอย่างหลวงพ่อแก้ว โดยตลอดอายุของท่านได้สร้างพระปิดตาเป็นพระเครื่องเอาไว้มากมาย ท่านเจ้าคุณวิเชียรเป็นพระสงฆ์ที่มีอายุยืนยาว มรณภาพลงในปีพ.ศ. 2546 พระปิดตาหลวงพ่อวิเชียร วัดเครือวัลย์ เนื่องจากในปัจจุบันยังมีการถกเถียงกันอยู่อีกเล็กน้อยเกี่ยวกับพระปิดตาของหลวงพ่อวิเชียร ในที่นี้ผู้เล่าจึงขออ้างอิงจากหนังสือพระปิดตา 19 คณาจารย์จังหวัดชลบุรี ซึ่งเขียนและเรียบเรียงโดยเฮียโต๊ะเซ้งหรือคุณชำนาญศรีพัชระเอก อดีตประธานชมรมพระเครื่องจังหวัดชลบุรี ซึ่งก็ต้องบอกว่าแค่ภาพพระองค์ปกนี้ ก็เป็นพระในฝันที่ใครหลายคนนั้นแอบฝันอยู่ นั่นก็คือพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์องค์ที่สวยที่สุด สำหรับองค์แรกๆที่จะให้ชม ก็ถือเป็นพระปิดตาที่เป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อวิเชียร คือมีการลงรักปิดทองและก็ออกแบบแม่พิมพ์ใหม่นะครับ ซึ่งก็มีอยู่หลายพิมพ์ ซึ่งก็เป็นพระที่มีพุทธศิลป์สวยงาม มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เห็นที่ไหนก็ทราบได้ทันทีว่าเป็นของหลวงพ่อวิเชียร วัดเครือวัลย์ เนื่องจากพระปิดตาที่หลวงพ่อวิเชียรสร้างเอาไว้นั้นมีจำนวนมากมายหลายพิมพ์ จึงขออนุญาตนำเอาพิมพ์ที่เห็นว่ากำลังมาแรงเป็นที่นิยมตอนนี้ มาให้ท่านได้ชมกันนะครับ เพราะว่ามีการยอมรับแล้วก็มีการออกบัตรรับรองจากสถาบันต่างๆและในหนังสือ 19 คณาจารย์จังหวัดชลบุรี เรียกพิมพ์นี้ว่าพิมพ์หลวงพ่อแก้วหลังแบบ สร้างในปี 2519 สวยงามลงตัว ชื่อพิมพ์หลวงพ่อแก้ว ไม่อายใคร อีกชื่อหนึ่งแบบบ้านๆคือพิมพ์หลังยิ้มอีกพิมพ์ของพระปิดตาพิมพ์หลวงพ่อแก้วหลังแบบ และอีกพิมพ์หนึ่งที่สร้างในปีพ.ศ. 2519 ที่กำลังได้รับความนิยมเสาะแสวงหาไม่แพ้กัน พระปิดตาพิมพ์ลอยองค์ หรือบางคนนำมาใช้แทนพระปิดตาพิมพ์ปั้นของหลวงพ่อแก้ว มีความสวยงามจริงๆ พระปิดตาหลวงพ่อวิเชียรวัดเครือวัลย์เป็นพระปิดตาตระกูลวัดเครือวัลย์ที่มีส่วนผสมของผงเก่าหลวงพ่อแก้ว แต่มีราคาเล่นหาจับต้องได้ง่าย คือประมาณ 1,000 ถึง 2,000 เท่านั้น แต่ก็มีรุ่นที่นับว่าราคาสูงกว่า 2,000 ขึ้นไป มีเพียงรุ่นที่หายากมากก็คือ รุ่นกวนข้าวทิพย์ในปีพ.ศ. 2500 พระปิดตารุ่นกวนข้าวทิพย์ ถือเป็นพระปิดตายุคแรกๆของหลวงพ่อวิเชียร มูลค่าในการเสาะหาสะสมนั้น อาจจะต้องว่ากันที่หลายพันนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่าน และทางช่องตอนนี้มีหนังสือพระปิดตา 19 คณาจารย์จังหวัดชลบุรีสำหรับท่านที่สนใจในราคาพิเศษนะครับ ซึ่งภายในก็มีสาระความรู้เกี่ยวกับพระปิดตาจังหวัดชลบุรีมากมาย รวมถึงมีการชี้จุดให้เราดูพระสำคัญอีกหลากหลายรุ่นด้วย และการประมาณราคาค่านิยมของพระรุ่นต่างๆ จากปก 1,200 บาท เราให้ท่านเพียง 900 บาทเท่านั้นครับ ท่านที่สนใจสามารถติดต่อทางไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบพระคุณทุกท่านมากครับ ขอบคุณครับ